สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครั บไปแล้ว
เย้ขอบคุณปลาดาว Reaction X
ต้นสนครับ เย
เย้
้
นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนก็ช่วงนี้รู้สึกว่าคลิปจะบ่อยเหมือนกันเนาะเพื่อน
ลงคลิปบ่อยมากช่วงนี้บอกเลย
คลิปบ่อยอีกแล้วนะคะ จากที่เราได้ลง OST ของแปลฉันด้วยใจเธอ part ที่ 2 ไปก็ถือว่าได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะคะ
อ่า
แล้วก็วันนี้เราจะมา
ใช่
reaction อะไรกันคะเพื่อน reaction อะไรกันคะพูดให้มันแน่นๆ
วันนี้จะมา reaction trailer official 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 ย้ำอีกครั้ง official trailer of แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนเขามากันแล้ว ซึ่งเพิ่งจะออกอากาศไป
หลังจากที่กูรอมาเนิ่นนานจนแบบจน
ใช่
ตัวกูเป็นปูนซีเมนต์แห้งไปเรียบร้อยหมดแล้ว
จริงเพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยซีรีส์จะต้องออกช่วงประมาณเดือนเมษาถ้าจำไม่ผิดมีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ย
มีนามีนามีนา
มีนาเลยเหรอจริงด้วยมีนาที่กูเพิ่ง
เออตอนแรกจะออกตอนมีนาแต่มันติดโควิดไง
อ๋อใช่ที่กูจะเสร็จทำ research สักอย่างรู้สึกนะที่เราคุยกันใช่ปะ
อ่าใช่เพราะว่ามึงจะเสร็จ วิจัยมึงจะเสร็จ thesis มึงตอนประมาณช่วงมีนาพอจบ thesis ปุ๊บแปลรักออกปั๊บเลย
ใช่จำได้แล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลื่อนออกอากาศไปเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะคะ
อ่านั่นแหละ
ซึ่งก็เพิ่งจะ on air ไปนะสำหรับตัว trailer เมื่อเที่ยงที่ผ่านมาหรือว่า 7 โมงเช้าของที่ยุโรปไปนะคะ
รีบเร่งมากคือแบบเกาะตามกระแสแบบสุด
รีบเร่งที่สุด ใช่เพราะว่าเราอยากจะมาได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนื่องจากว่าจริง ๆ แล้วใน Original Soundtrack เนี่ยเราก็ได้พูดถึงอะไรหลาย ๆ อย่าง เดากันไปปั้วซั่วอีลุงตุงนางไปหมดแล้ว ก็อยากจะรู้ว่า
คือต้องพูดอย่างนี้
ความเป็นจริงคืออะไร เหมือนมันใบ้แต่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่ชัวร์มันไม่แน่ใจก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยสรุปแล้วมันเป็นยังไง
เอออะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
จริง ๆ ก็กลัวแห้วเหมือนกันนะตอนที่เราทำ Original Soundtrack มา
คือตอนนี้ ก็ คือตอนนี้ต้องคิดไปก่อนว่า official trailer ตัวเนี้ยจะบอกอะไรเราไหมหรือเราคิดมากไปเองก่อนอย่างนี้อะคือแบบคอนเซปต์เดิมกูคิดไปก่อนละ
อ่ะก็ต้องมาลองดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงกันเนาะใน Official Trailer ตัวนี้นะคะ
อ่ะใช่ แล้ว
ซึ่งจริงๆเราก็แอบมีความหวังเล็กน้อยว่าจะมีอีกตัวหนึ่งออกมา เพราะว่าจริงๆเราก็อีกตั้ง2สัปดาห์กว่าตัวซีรีส์มันจะออก on air อะไรอย่างงี้
ใช่
แอบแบบนิดนึงนิดนึงและที่
แอบหวังแอบหวังไม่ได้วอนนะไม่ได้ขอไม่ได้เรียกร้องทางนาดาวเลยนะแต่แค่แอบหวัง
ซีรีส์ก็จะออกทุกวันพฤหัสเหมือนเดิม แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นวันพฤหัสอีกเช่นเดิมนะคะ
อ่ะ
แม้แต่กระทั่งตัว Official Trailer ก็
วันพฤหัสด้วย
เป็นวันพฤหัสนะคะทุกคน วันแห่งแสงอาทิตย์ วันที่เป็นแดนสนธยาใดๆ ไม่รู้เหมือนกันกูตีความเองอีกแล้ว
อืม วันแห่งสีส้มใด
กูตีความเองอีกแล้ว
ๆอ่า เนี่ยกูเปิดมาตรงซีนแรกเนี่ยซีนแรกแบบ0.00วินาทีเนี่ยสีฟ้ากับสีส้มเนี่ยคืออะไรเนี่ย
ที่เราเคยพูดว่าเหมือนกับโอเอ๋วเข้าไปอยู่ในโลกของเต๋อะจำได้ปะถ้าเกิดใครยังไม่ดู
เออ
Original Soundtrack มันจะติ้งไว้ข้างบนนี้นะคะ ก็ไปคลิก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 กันดูได้นะคะก็คือเราเคย่พูดไปแล้ว
ใช
แต่มันก็เป็นเพียงแค่สมมติฐานโคตรโคตร
เป็น assume hypothesis
ใช่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือเราจะเดาแบบเดาในความคิดของเราสิ่งที่
เดาใน way ของเรา
ใน way ของเราเลย ซึ่งมันอาจจะตรงกับใครไม่ตรงกับใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา มีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างจากพวกเราลงมาเขียนข้างล่างด้วย
พิมพ์กันเข้ามาพิมพ์กันเข้ามา
ใช่เราก็อยากจะรู้ไงว่า ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ทั้งสองคนนี้เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยใน part ที่หนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดราม่ามากๆ แล้วเราก็เลยเดากันไม่ถูกเลยว่ามันจะดราม่าในกรุงเทพกันอย่างไร อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ
หรือ
เราไม่รู้เหมือนกัน
หรือไม่แน่นะมึง เพราะว่าถ้าดูจาก Original Soundtrack ของใน part ที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นเพลงออกแนวแบบเศร้าๆไปทั้งหมดเลยใช่ปะแต่รอบนี้คือแบบมันน่ารักไปหมดเลยอะ
เดายากละแต่ว่าเราก็จะพยายามเดากันให้ได้มากที่สุดนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ
ใช่ครับผมไปดูกันเลย
มึงว่าตอนเราไปอยู่ที่นั่นน่ะ
โอ้เพลงนี้มาเลย
ว่ามันคงดีกว่าตอนนี้
ผมอยากเป็นนักแสดงครับ
จะทำเบื้องหน้าต้องรู้เบื้องหลังก่อนเปล่า
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
เอ้ย
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
นั่ง
เดี๋ยวสักวันนะกูจะอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้ มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
เราสองคน
เราสองคนนะ กูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
โอ้ยลึกซึ้งอ่ะโอ้ยตายแล้วฉันใจบาง
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะกูอยากย้ายภาคอะ
ฮะอ้าว
ความฝันของมึงอะ
มึงซาวใหม่ซาวใหม่
การได้ทำละครเลย
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยเหรอมึงดูเหงาอ่ะ
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเราทั้งสองคนเคยมีแฟนใช่ไหม
หาเอาจริงดิ
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ
กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้ววะ
โอ้ยมา
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
มีสมาธิหน่อยลืมโมเอลไปซะ
เอาจริงดิ
เปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัววะ
ได้จริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ยมึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
กับโอเอ๋วอะดูแลกันให้ดีๆนะลูก
โอ้ยเหี้ยกูจะร้องไห้
มึงรักกูปะ
เออ
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
กูไม่เคยเจอระเบิดลูกใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ไม่เคยเจอ story ที่แบบโค้งหักศอกได้แบบ หักศอกมาก
เฮีย
ไปไม่ถูกเลยเนี่ย ไปไม่ถูกเลย
โห keyword มันแบบ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยตายละ
โอเค จับได้ยังโอเคขอรวบรวมสติขอรวบรวมสติก่อนตอนนี้
ตอนนี้คือจับได้หนึ่งอย่างแน่นอนก็คือเป็นเรื่องราวที่พูดถึงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเนาะต้องยอมรับว่าในช่วงมัธยมก้าวเข้าสู่มหาลัยเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิตค่อนข้างจะมาก
ใช่มันเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อ
ซึ่งเราคิดว่าซีรีส์กำลังจะเล่าถึงแบบความรักค่อยๆแปรผันหรอมันไม่ใช่พลิกถึงขั้นพลิกผันมันแค่แปรผันออกไปเป็นแบบในรูปแบบที่มันอาจจะต้องแบบมีการเติบโตของชีวิตด้วยในเวลาเดียวกัน
เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนก้าวไปอีก
เหมือนกับความรักมันจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ใช่ใช่เหมือนความรัก
step หนึ่งปะเหมือนเป็นการก้าวไปอีก step หนึ่ง
มันอยู่ที่เดิมไม่ได้แล้วอะเพราะว่าตัวคนน่ะมันเติบโตขึ้น
คนเติบโตขึ้นความสัมพันธ์มันก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้วก็ มันจะเหมือนแบบซะทีเดียวเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยมันคงไม่ได้เพราะว่าความรักมันก็ต้องเติบโตไปตามคนด้วยแต่ว่าตอนนี้คือมันกำลังพูดถึงเรื่องของแบบการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแต่ความต้องการของคนน่ะยังต้องการสิ่งเดิมอยู่เหมือนมันยังยึดติดกับความรักกับความรู้สึกเดิมๆอยู่อย่างเงี้ย
อืม ความรักเดิมใช่
ซึ่งมันก็เป็น challenge ของแบบคู่รักเชื่อว่าทุกคู่เคยเจอประสบการณ์นี้มาใกล้เคียงกันเลยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของชีวิตก็ดีหรือว่าเรื่องของหน้าที่การงานซึ่งมันมีผลต่อความรักแล้วก็มีผลต่อความรู้สึกของคนรอบข้างตอนที่โอเอ๋วพูดว่าโอเอ๋วจะเปลี่ยนจะย้ายภาคอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากเมื่อวันนึงเราเคยพูดว่าเราจะไปอยู่ในจุดนั้นเหมือนกันแล้วอยู่ดีๆก็มีใครคนใดคนหนึ่งปล่อยมือจากเราไป มันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากแต่จริงๆแล้วอ่ะในชีวิตของการเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องก้าวข้ามผ่านจุดเนี้ยไปอยู่แล้วความฝันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปัจเจกบุคคลมากไม่สามารถที่จะทำเป็นปัจเจกโดยรวมได้หมายถึงว่าทำเป็นกลุ่มเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วทุกคนมีรายละเอียดของความฝันที่ไม่เหมือนกันแน่นอนตรงเนี้ยซีรีส์มันน่าจะค่อยๆแบบบอกเราว่าจริงๆแล้วไอ้ความต่างเนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดที่จะทำให้คนมันรักกันไม่ได้คิดว่าอย่างนั้นนะมันก็เป็นเรื่องใหญ่อะในชีวิตของมหาวิทยาลัยถ้าคนที่ผ่านมหาลัยไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเออว่ะกูเคยผ่าน
อ่า
stage นี้มาละแต่สำหรับคนที่ยังแบบอยู่ในมหาลัยหรือว่ากำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆอันนี้กูพูดตรงมันเป็นเรื่องที่แบบใหญ่โคตรแล้ว
ยังไม่ผ่าน อ่า อืม
มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้ประสาทแดกได้มากที่สุดในระหว่างเรียน <laughs> จริง
ใช่
ซึ่งเราคิดว่ามันจะทำให้เราอินได้มากๆ เพราะว่านอกเหนือจากเกรดที่เราจะต้องพยายามจะรักษาให้ได้แล้วเนี่ยไอ้เรื่องความสัมพันธ์ที่มันเข้ามา
เรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเราที่มันจะต้องแบบจะต้องมารับภาระกดดันนอกจากที่เราจะต้องแบบทำอนาคตตัวเองให้มันดีแล้วอีกอย่างเงี้ยมันแบบมันจะเครียดคูณสองคูณสามแล้วมันจะรู้แบบมันจะ peak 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 ไปเรื่อย
โอเอ๋วอะมีสอง part ก็คือมี part ที่เป็นผมปกติกับมี part ที่เป็นผมแดง part ผมแดงอาจจะเป็นอะไรที่แบบเป็นโอเอ๋วที่เปลี่ยนไปแล้วอะมึง
ๆนี่เดาว่าเปลี่ยนเป็นสีดำอ่ะคิดไปตรงกันละหนึ่ง
มันไม่ชัวร์มันไม่ชัวร์เพราะว่าตะกี้เนี่ยพยายามจะเรียงไทม์ไลน์ให้ได้ แต่มันยากมากที่จะเรียงไทม์ไลน์ให้ได้ว่าอะไรมาก่อนมาหลัง คือเมื่อกี้พยายามจะเรียงแต่ว่าเรียงไม่ได้จริงๆ อย่างแรกที่เรารู้สึกได้เลยว่าจะทุกอย่างมันจะดีขึ้นก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยแม่ของเต๋ยอมรับโอเอ๋วแล้วตรงนี้
อ่าใช่
เรามองเห็นกันได้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วเขากำลังจะสื่อถึงเรื่องของสถาบันครอบครัวที่สนับสนุนคนคนหนึ่งให้ประสบความสำเร็จด้วยกูคิดว่าในเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรมากเท่ากับเรื่องที่แล้ว แต่อาจจะพูดถึงแบบสภาพสังคมไทยที่กว้างขวางขึ้น
เป็นมุมสะท้อนเป็น reflection ออกไป
เออ
เราจะเห็นเป็นตัวคนที่เป็นแบบเป็น key มากกว่าเป็น key man มากกว่าฉันเห็นโอบนิธิฉันเห็นโอบนิธิคือแบบหล่อนแย่งบทมาก
ว่า
หล่อนกันซีนสุดโอบนิธิคือหล่อนกันซีนเวอร์
ใช่พระรองหรืออะไรอย่างเงี้ยในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยไม่ได้รู้สึกน่ากลัวเท่ากับโอบนิธิเลยจริง
ใช่ไม่ได้น่ากลัวเลยเหมือนโอบเป็นตัวปั่นยังไงไม่รู้
คือการที่โอบๆ เหมือนเรื่อง I hate you I love you อ่ะ
เออ
โอบก็เป็นตัวปั่นเหมือนกันแล้วแบบว่าการที่โอบมาอยู่ในเรื่องอ่ะ มันหมายความว่าแบบไม่ต้องเกิดเรื่องใหญ่โคตรๆอ่ะ เข้าใจปะก็เลยแบบ
ใช่
มันจะออกมาเป็นยังไงแล้วมันจะดราม่าขนาดไหน เพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่างเมื่อกี้นี้ตอนที่มันซูมหน้าโอเอ๋วอะที่มันมืดๆหน่อยมึงเห็นปะเดี๋ยวกู insert มันมาหน้ามืดๆหน่อย ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ในใจกูเนี่ยยังคิดไม่ตกเหมือนกับใน part ที่หนึ่งว่าเอาอีกแล้วเหรอจะมีใครฆ่าตัวตายอีกหรือไม่
อ๋อ
เอาอีกแล้ว คือเมื่อกี้นี้กูดูแล้วกูแบบกูขนลุกเพราะว่าโอ้ไม่นะ คือแบบไม่นะจริง ๆ ไม่นะ จะไม่มีใครตายในเรื่องนี้นะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าผู้กำกับของเรื่องนี้ที่เท่าที่กูดูในแถลงข่าวเนี่ยก็คือเป็น <laughs> ผู้กำกับเรื่องเลือดข้นคนจาง กูก็ค่อนข้างที่จะหวาดกลัว พอสมควร
จิตๆหน่อย เขาเรียกว่าไซโคโลจีนิดนึง
ไม่นิดอะกูว่าเยอะเลยเพราะว่าสายตาโอบมันแบบมึงเห็นสายตาโอบปะมันแบบ
เห็นเห็นเห็น
มันมีอะไรเยอะมากๆ เหมือนแทบจะพูดถึงเรื่องเรื่องนึงได้เลยอะเพียงแต่เรายังมองมันไม่นานพอ
ใช่ใช่ต้อง
แล้วพูดตรงๆว่า
ต้องเอากลับมาทบทวนอีกรอบหนึ่ง
ทั้ง sound ทั้ง production ทั้งสีแสงแบบเอาอีกแล้วนะดาว นายทำได้ยอดเยี่ยมมาก ดีมาก ชอบมาก แล้วก็แบบอยากจะดูตัวเต็มไวๆนะคะ เพราะว่าแบบมันดีจริง
และสิ่ง ที่ฉันประทับใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเตะทำหน้าลุงสมหมายอีกแล้ว
ๆอ่าฮะ เออว่าจริง แต่โอเอ๋วที่เป็นดาวภูเก็ตไม่มีอีกแล้วนะ ตอนนี้เป็น
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วตอนนี้โอเอ๋วคือโอเอ๋วเลย
จุด ตอนนี้เราจะได้เห็นโอเอ๋วในแบบที่ tough โอเอ๋วอะโอเอ๋วที่แบบ มีความฝันเป็นของตัวเองไม่ใช่ความฝันที่แบบเฮ้ยอยากจะไปกับเต๋อีกต่อไป เป็นของตัวเองจริง ๆ จากใจตัวเองจริงๆละซึ่งนี่เป็นเรื่องที่เต๋ต้องยอมรับ เพราะว่าเต๋เป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดติดเนาะทุกคนพอจะทราบแบบ ตัว character ของตัวละครประมาณนึงว่าเป็นคนที่แบบ strict ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพอวันหนึ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะกลัวมากๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทั้งสองคนก็ต้องผ่านกันไปด้วยกันให้ได้นะคะ แล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้กับสองคนนี้ให้ผ่านเรื่อง
ลุงสมหมายกับดาวภูเก็ตนะคะ
ก็ขอให้นาดาวเนี่ยจบดีๆนะคะ หวังว่าเราจะไม่ได้อยากเผาบ้านคุณอีก
ขอร้องนะ ขอร้องนะ มีซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เราอยากจะเผาบ้านผู้กำกับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะเผาบ้านโปรดิวเซอร์นะคะ
แต่ก็พูดกันเล่นๆเนาะแต่ว่าตอนนั้นก็แบบเอาจริงๆ อย่างเรื่องรักสุดใจในฉุกเฉินเนี่ยก็อยากเผาจริงๆอ่ะขอโทษนะ มันแบบ ทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ฉะนั้นเราก็คิดว่าอย่างแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 1เนี่ยมันก็จบได้ดีแล้วก็หวังว่า part 2จะจบให้เราสมหวังจริง ๆ ได้เช่นกัน หวังว่ามันจะไปได้สุดทางแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะดีตามที่เราคาดหมายเอาไว้ใน part ที่1ด้วยเนาะเพราะไหนมันก็ปูทางมาดีแล้วเราก็อยากจะให้มันจบดีต่อให้ระหว่างทางมันจะเกิดเรื่องแย่ๆมากมายแค่ไหนแต่ขอให้มันเป็นบทเรียนที่ทำให้สองคนเรียนรู้แล้วก็เดินก้าวไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างมีความสุขในอนาคตนะคะ
ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะโอเคครับผมก็ขอฝากคลิป React ในครั้งนี้ของเราไว้ด้วยนะฮะอาจจะมีความคิดเห็นในหลายๆมุมมองนะฮะอันนี้ก็เป็นแค่มุมมองส่วนตัวของเราเท่านั้นนะจ๊ะใครที่มีความคิดเห็นในด้านอื่นๆหรือมองเห็นอะไรตรงไหนหรือจุดตรงไหนก็เข้ามาเสริมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยเราเปิดพื้นที่สาธารณะแบบเอาไว้เม้าท์มอยกันได้เกี่ยวกับเรื่องหวีดอะไรอย่างนี้เพราะว่าเรื่องการหวีดเป็นของเราทุกคนนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะจ๊ะโอเคครับผมถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ไปแล้วเนาะ
ไปละแล้วเจอกันทุกคน
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ